Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Herb Story by อภัยภูเบศรกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ 2 มิถุนายน 2565 ค่ะ เผลอแป๊บเดียวเราก็เข้ามาสู่กลางปีแล้วนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ค่ะ วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ก็ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะ ที่คนไทยจะสามารถปลูกกัญชารักษาตัวเองหรือว่าดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็เรียนเชิญคุณผู้ฟังนะคะ ไป จดแจ้งนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เพราะฉะนั้นเองในช่วงนี้เองเนี่ย Herb Story ก็จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกัญชารักษาโรคมากหน่อยนะคะ เพื่อให้ใช้ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้เรียกว่ามีความคุ้มค่านะคะ กับเวลาแล้วก็เงินที่จ่ายลงไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนำเสนอเรื่องของสะเก็ดเงินนะคะ กับการใช้ตัวสาร CBD ที่มีอยู่ในกัญชาและกัญชงค่ะ สะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งพบว่า อาจจะมีความเชื่อมโยงกับความผิดปกติของพันธุกรรมนะคะ ก็มีการศึกษานะคะ พบว่าถ้าพ่อและแม่เป็นเนี่ยลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นสูงนะคะ ถึง40% เลยทีเดียวนะคะ ตัวโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคที่ มีอาการหลักๆอยู่ที่ผิวหนังนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เป็นมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะไป เกี่ยวข้องนะคะ หรือไปทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่บริเวณอื่นด้วยค่ะ ความรุนแรงของสะเก็ดเงินแบ่งได้เป็น3ระดับนะคะ ก็คือรุนแรงน้อยนะคะ เป็น ลักษณะของรอยโรคนะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นบางส่วนของร่างกายนะคะ แล้วก็พบรอยโรคเนี่ยน้อยกว่า 2% ของร่างกายนะคะ รอยโรคที่พบบ่อยๆ เช่นบริเวณเข่าข้อศอกหนังศีรษะค่ะ อันนี้เนี่ยในกลุ่มนี้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองได้นะคะ การใช้ยาทานะคะ ตามคำแนะนำของเภสัชกรหรือว่าแพทย์ก็สามารถทำได้ค่ะ พอระยะที่2เนี่ยเข้าสู่ระยะปานกลางเนี่ยตรงรอยโรคเนี่ยจะขยายขนาดขึ้นนะคะ อยู่ที่ 2-10% ของร่างกายทั้งหมดนะคะ โดยหลักแล้วเนี่ยมักจะใช้ยาทาภายนอกร่วมกับยากินค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นระยะที่รุนแรงมากนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยรอยโรคจะมากกว่า 10% ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดอาการอักเสบรุนแรง มีผิวหนังแดง เป็นตุ่มหนอง แล้วก็มีหลุดลอกได้นะคะ บางคนก็มีอาการข้ออักเสบร่วมด้วยค่ะ อย่างที่กล่าวไปนะคะการรักษาก็มียากินยาทาการฉายแสงแต่สิ่งที่สำคัญที่คุณผู้ฟังหลายคนอาจมองข้ามนะคะก็คือการพักผ่อนร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายดีแล้วก็การใช้ยาบางอย่างนะคะก็อาจจะส่งผลต่อการกำเริบของโรคหรือว่าการรับประทานอาหารบางอย่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณผู้ฟังจะต้องสังเกตนะคะว่าถ้าเรากินยาหรือกินอาหารประเภทไหนแล้วทำให้โรคกำเริบนะคะในทางการแพทย์แผนไทยก็มีความเชื่อว่าการรับประทานอาหารบางประเภทค่ะที่ทำให้ความร้อนหรือว่าปิตตะในร่างกายกำเริบเนี่ยก็จะทำให้ตัวโรคกำเริบด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ตอนที่เรารักษาโรค สะเก็ดเงินในผู้ป่วยเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าผู้ป่วยควรจะจดนะคะรายละเอียดว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดการกำเริบก็จะได้งดเว้นหรือว่าละนะคะอย่างที่เคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหลายครั้งค่ะว่าในกัญชากับกัญชงเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะมันมีสารสำคัญที่เราพูดถึงในทางยาอยู่บ่อยๆศึกษาวิจัยกว้างขวางนะคะก็คือ THC นะคะหรือว่าสารเมาแล้วก็ CBD คือสารต้านเมานะคะที่ THC เนี่ยก็พบเยอะนะคะพบปริมาณสูงในสัดส่วนที่สูงกว่า CBD ในกัญชาส่วนกัญชงก็จะพบ CBD หรือสารต้านเมาสูงกว่านะคะ โดย THC เนี่ยจะไปช่วยบรรเทาปวดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะคะส่วน CBD ก็จะไปลดการอักเสบปรับภูมิคุ้มกันแล้วก็นำมารักษาโรคทางสมองค่ะทีนี้ถ้าเราดูพยาธิสภาพของสะเก็ดเงินค่ะเราก็จะพบว่ามันเกี่ยวข้องกับกระบวนการอักเสบของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย CBD ที่อยู่ในกัญชงเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้เป็นหลักในโรคนี้นะคะทีนี้ถามว่าทำไม CBD ใช้ได้ผลนะคะก็ ถ้าฟัง Herb Story หลายครั้งก็จะบอกว่าในร่างกายเราเนี่ยมีตัวรับกัญชานะคะหลักๆตอนนี้ที่มีการศึกษาวิจัยก็บอกว่ามีตัวรับหลักๆเนี่ย2ชนิดนะคะคือ CB1 กับ CB2 CB2 เนี่ยนะคะก็พบกระจายอยู่ทั่วร่างกายรวมทั้งที่บริเวณหนังกำพร้าของผู้ป่วยด้วยนะคะซึ่งตัว CB2 เนี่ยนะคะตอบสนองได้ดีกับตัว CBD นะคะทีนี้เวลาเราทาตัว CBD หรือบางครั้งด้วยการกินเข้าไปเนี่ยนะคะแล้วไปจับกับตัวรับ CB2 เนี่ยตัวนี้ก็จะไปส่งเสริมนะคะการทำงานของกระบวนการอักเสบระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะซึ่งก็ทำให้สุขภาพของตัวผิวหนังเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะคะทีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็มีการศึกษานะคะพบว่ากัญชาเนี่ยมี4กลไกด้วยกันที่ช่วยจัดการโรคสะเก็ดเงินได้นะคะอย่างแรกคือปรับระบบภูมิคุ้มกันบนผิวหนังโดยไม่ให้ทำงานมากเกินไปนะคะอันที่2คือยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ชั้นผิวหนังที่มากเกินไป อันที่3คือยับยั้งการอักเสบนะคะของเซลล์ผิวหนังนะคะและ4ก็คือบรรเทาอาการคันแล้วก็ชะลอการเกิดโรคใหม่ค่ะล่าสุดเนี่ยมีงานวิจัยของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะอาจารย์ก็ทำในผู้ป่วยสะเก็ดเงิน51รายนะคะโดย51รายเนี่ยมีรอยโรคนะคะทั้งหมดเนี่ย108แห่งนะคะทีนี้เพื่อไม่ให้เกิดความอคติในการวิจัยค่ะอาจารย์ก็มีการจับคู่รอยโรคกับตัว บริเวณของส่วนอื่นของร่างกายนะคะเพื่อที่จะใช้ยาที่เป็น CBD กับเป็นยาหลอกแล้วเทียบกันนะคะว่าดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้ CBD ไปแล้วเนี่ยจะตอบสนองได้ดีกว่ายาหลอกหรือไม่นะคะโดยอาจารย์ได้พัฒนาตัวขี้ผึ้งนะคะที่มีความเข้มข้นของ CBD เนี่ย 2.5% เป็นเวลา 12 สัปดาห์นะคะแล้วก็ประเมินความแดงความหนาแล้วก็การลอกของผิวหนังค่ะก็พบว่าตัวรอยโรคเนี่ยที่ใช้ CBD เข้าไปเนี่ยนะคะก็มีคะแนนเกี่ยวกับความแดงความหนาการลอกของผิวหนังเนี่ยลดลงนะคะซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงตัวอาการหรือการเยียวยาของโรคที่ดีขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามใน51รายค่ะก็พบผู้ป่วย6รายที่เกิดอาการระคายเคืองจนต้องออกจากการศึกษานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อหยุดให้ยา CBD ไปแล้วเป็นเวลา1สัปดาห์อาการผู้ป่วยก็หายไปโดยไม่ต้องรักษาใดๆเลยนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยคุณผู้ฟังก็อาจจะนำครีมขี้ผึ้งนะคะ CBD เนี่ยมารักษาหรือมาใช้นะคะในกรณีที่เป็นสะเก็ดเงินที่มีความรุนแรงน้อยตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะแต่สิ่งที่อาจจะต้องทราบอยู่2เรื่องค่ะว่า CBD เองนั้นเนี่ยละลายในไขมันได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีไขมันมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ CBD เนี่ยเกาะติดอยู่กับยาจนไม่ปลดปล่อยเข้าสู่ผิวหนังนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตัวผลิตภัณฑ์ที่มีการศึกษาวิจัยเรื่องการปลดปล่อยตัวยาที่ดีนะคะอีกทั้งเองเนี่ย CBD เองก็ทำให้เกิดการระคายเคืองเหมือนที่ในการศึกษาวิจัยพบได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยรอยโรคขยายขนาดขึ้นนะคะหรือเกิดบวมแดงหรือว่าร้อนบริเวณที่ทานะคะอันนี้ก็ต้องหยุดใช้นะคะแล้วก็ปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าเปลี่ยนไปใช้ยากลุ่มอื่นๆในการรักษาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.